สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ครับ บรรยากาศเช้าๆครับผม หลังจากที่เมื่อคืนนี้ ฝนตกลงมาโปรยปลายนะครับ ไม่ถึงกับหนักมาก ก็ช่วยลดฝุ่นได้ครับ นิดหน่อย นะ นี่ครับสภาพ ตอนนี้ก็หกโมงเช้านะครับ เมื่อคืนนี้ก็นึกว่าจะตกแรงครับ ทีมงานก็ รถดำรถแมคโครก็ย้ายกันขึ้นมานี่ หลังจากที่พักอยู่ตรงนู้น ตรงต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็ย้ายรถขึ้นมา กลัว ออกจากทุ่งนาไม่ได้ กลัวฝนนะฮะ ทีมงาน จากลำดวนครับ ส่วนคันนู้นเป็นของรถเซเต้นะนี่ มาร์คทูคันนู้นเป็นของเซเต้ครับ ก็จะรู้จักกับจานชูนะฮะ นอนนัดก็ขึ้นมานอนบนถนนเหมือนผมครับเมื่อคืน เพราะว่ากลัว ว่ามันจะลงมาแรงครับ เพราะว่าเสียตินโทรมาเมื่อคืนบอก อยู่พระพาชัยนี่ตกแรงมาก อยู่ที่นี่มีแต่ลมครับ มีแค่ลม ลมพัดแผ่วๆ เพราะว่าลมแรงมาอยู่ช่วงแรกๆก็หายไปเลยครับ ต้อมหมอความไปเข้าห้องน้ำแต่เช้าเลย นี่ครับขึ้นมานอนบนถนนครับเมื่อคืน ถนน ทางเข้า นาตา ส่วน เราน้อยกับจานชูนี่ก็นู่นนะครับ อยู่ที่บ่อ บรรยากาศครึ้มมากครับตอนนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลย ยังไม่มีใครกระดิกตัวเลยครับ ปกติหกโมงเช้านี่ต้องเห็น ตื่นขึ้นมากัน ทำนู่นทำนี่ทำภารกิจส่วนตัวกันละ อันนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ครับ มีฝั่งขอนแก่นนะ เห็นเป็นบางคนนะครับ บรรยากาศ อากาศดีมาก เสียงกาเหว่าร้อง ก็ดีครับตกลงมา แต่เสียอย่างเดียวมันตกเบาไปนิดนึง เพราะว่า ถ้ามันตกแรงกว่านี้นะ ตรงนู้นเนาะฝุ่นมันก็จะหายครับ ตามถนน ฝุ่นหาย อ่ะ เริ่มตื่นกันแล้วครับ ทีนี้ เปิดประตูรถกันแล้ว นี่ฮะ ก็เริ่มตื่นกันแล้ว โอ้ เจ้ายักษ์ใหญ่ เต็มบ้านท้ายเลย <laughs> ยักษ์ใหญ่แห่งทีมงานโทรหนึ่งครับ ต้องหลบกันทุกคน นี่ฮะกิจวัตรตอนเช้าๆตื่นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันครับ บางคนก็เช็ครถ นะ โอ้ยช่วงนี้รู้สึก ปวดหลังมาก โอ้ เต็มจอเลยเจ้าอินดี้ อันนี้ภาพปกติ เมื่อวานนี้เจ้าอินดี้ก็ได้แค่ ยี่สิบเที่ยวนะครับ เที่ยวที่ยี่สิบเอ็ดนี่กำลังจะออกไปเทนะครับ สรุปแล้วก็คือ ไม่ได้เทครับผม เอาไปเทกลางทาง เพราะว่ายางรั่วครับ ยางเส้นนี้ครับรั่ว ตอนนี้ก็เป็นเรเดียนไปแล้ว นี่ครับ รั่วเมื่อวาน เปลี่ยนออกเลยครับ เอา ยางอีกอ ของคันเสียหนึ่งมาใส่ คันนั้นก็ไอยางเส้นนั้นก็ ทิ้งไปเลย เพราะว่าโดนหินปักคาอยู่ครับ แต่วันนี้นี่ก็จะ ไปเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็ ให้ช่างเชื่อมตัวนี้ให้ครับ นี่ โอ้ วันนั้นที่ผมบอกให้ช่าง ที่ บ้านลำบรวนนะบ้านหนองพวงทำให้ น้องเขาไม่ได้เชื่อมตัวข้างในครับมันเลยไม่อยู่นี่ ตัวข้างในมันไม่อยู่เห็นไหมมันหักเรียบร้อยแล้ว ขาดไปเรียบร้อยแล้วครับ นู่น เซ็งเลย ต้องเชื่อมใส่ครับ เพราะปกติแล้ว มันต้องอยู่แน่นแน่นปักเลยนะ มันต้องแบบไม่ดิ้นอะตัวนี้ อันนี้กลายเป็นว่ามันดิ้นได้ เวลาวิ่งไปนี่ อ๋อ ทำให้ตัวนี้ เด้งหลุดออกมาด้วยเลย เดี๋ยววันนี้เราก็จะลอกต่อมาตรงที่ รถสิบล้อ เอ้ย เทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์กับรถดำจอดอยู่นี่ครับ ทีมงานโทหนึ่งก็จะลอกแปลงนี้ออกมา ลอกมาหาถนนครับ จานชูจะลอกตัวนี้เลย แต่ที่ไอ ตรงนี้ไม่ได้ลอกครับ เดี๋ยวผมก็จะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็จะไปซื้อ ซื้อกับข้าวตอนเช้านะ ใครเนาะเดินมาทำอะไรนั่น เราจะมาดูว่า เราจะ ได้ลอกลึกขนาดไหนนะ เอาครับ ตาแกมาครับ ที่จะให้ไปลอกนาฝั่งโน้นครับผม แกกลัวว่า จะไม่มีใครข้ามไปครับแต่ยังยังไงวันนี้ก็ต้องมีรถ ไปลงแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่า ต้องรอป๋าหนวดมาครับ ว่าเขาจะเอายังไงนะ เพราะของพวกผมนี่ก็จะลอกตรงที่รถจอดอยู่กันนี่แหละเนี่ย แปลงเดียวครับปิ้งไม่ใหญ่ ลอกมา แต่ตรงนี้นี่โอ้เมื่อวานนี้ ให้ตาแกทั้งไถทั้งเกรดเรียบร้อย เสร็จปุ๊บ เจ้าของนากับคนที่รับจ้างทำนาเขาอะ ที่ทำนาแบ่งกันอะ บอกไม่ให้ลอกครับคนที่ทำนาบอกไม่ให้ลอก แต่เจ้าของนา จะให้ลอก จานชูถึงกับไปไม่เป็นเลยครับ ทีนี้ก็เลยต้องให้ป๋าหนวด มาคุยมาถามสรุปแล้วก็คือ แปลงนี้ไม่ลอกครับ ให้ลอกแปลงที่รถอยู่ โอ้มึนเลย เพราะว่าดินแปลงนู้นพวกผมลอกหมดแล้วครับลอกหมดเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าลอกแปลงนู้นก็ต้องดึงให้มันเป็น นาแปลงเดียวกับแปลงนี้ทำเป็นแปลงใหญ่ไปเลย นะครับ ตอมหมอความไปก่อกวนพวกนู้นแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเดินไปที่ รถเทรลเลอร์ครับ เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อกับข้าวอยู่ จะไปถามความคิดเห็นกันก่อน หุงข้าวซื้อกับข้าวสำเร็จกินง่ายๆกันนี่แหละ นี่ครับตื่นกันแล้วครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชม
อีแก๊สก็ตื่นเรียบร้อยแล้ว ขี้แตกแต่เช้าเลยครับ
ภาพเมื่อวันที่หก
แก๊สขี้แตก
นะคะ ทันทีที่ประตูห้างเปิดเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้โห หายใจออกไหมเนี่ย
นี่นี่ที่ภูเก็ตจะเยอะหน่อยที่ห้างนี้คนรู้ไง
เอามีแต่รองเท้าครับคนหายเอ้าคนอยู่นี่พี่น้อง หนีฝนครับ <laughs> จันชู
แน่นอน
ฮะ
แน่นอน
เอาแล้วฝั่งนี้เอาอะไรปิดเนี่ยเมื่อคืนนี่ยุง
ปิดก็เข้าเหมือนเดิม
เข้าเหมือนเดิมใช่ไหมมันมียุงเก่าอยู่ข้างในอยู่แล้วเนาะ นี่ครับ ส่วนเราน้อยนี่โอ้โห เราน้อยนี่พรางตัวใหญ่เลยครับนี่ นี่ เราน้อยนี่ไม่แบ่งลูกพี่เลยครับมุ้ง <laughs> ไม่เอามุ้งแบ่งลูกพี่เลย นี่ครับ เราก็นอนอยู่ในนี่แหละเรา ปล่อยให้เรานอนพักผ่อนครับ เดี๋ยวผมก็จะออกไป ร้านค้า อันนี้ก็เรเดียนครับเรเดียนผมก็อยู่นี่เส้นนึงเส้นนี้ สภาพยางก็ยังโอเคอยู่นะดีอยู่ แต่คือเรเดียนนี่คือแก้มยางมันจะนิ่ม ใส่ไปเดี๋ยวอันตรายครับงานแบก
โอ้ยความสุขว่าบอลชนะเว้ย ดูบอลมามันมาก
ต้อมหมอความจะเป่ากลอง อ่ะ ต้อมหมอความก็จะเป่ากลองครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ซื้อกับข้าวครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ค่อยมาติดตามกันต่อคลิปหน้านะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่น้องครับ